สวัสดีครับ จากเต็นท์PAWATAUTOนะครับผมวันนี้ก็ พามาดูสองคัน เป็น Ventury สีขาวกับสีดำนะครับผมเป็นสีขาวนี่จะเป็นปีสิบเจ็ดสีดำจะเป็นปีสิบแปดราคาจะต่างกันอยู่ประมาณ สองสาม หมื่นนะครับผม อ่านี่นะครับผมน้ำมันเบรกนะครับผม ใหม่ๆนะครับผมหม้อน้ำ สะอาดนะครับผม น้ำละน้ำยาหล่อเย็นนะครับผมนี่ ใสๆใหม่ๆนะครับผมสภาพดูได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงอื่นต่อเลยนะครับผมภายใน นี่เป็นประตูไฟฟ้านะครับผมเปิดเองอัตโนมัตินะครับผมแค่ดันสลับแค่นั้นนะครับผม นี่นะครับผมเป็นเบาะนวดไฟฟ้านะครับผมจะมีรอยจับดูได้นะนูนๆอยู่ตรงนี้นะครับผม ปุ่มนวดไฟฟ้ามันจะอยู่ด้านข้างนะครับผมนี่นะฮะอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งนี้เลยนะครับผม นี่ สภาพเดิมๆนะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง อ่าจะได้เห็นกันนิดนึงนะครับ อืม นี่นะครับ อืม จอสัมผัสเลยนะครับผมไม่วิ่งมาแค่แสนแปดนะครับผม ไม่น้อยคุ้มค่านะครับผมนี่มีจอเล็กๆให้นะครับผมจาก ศูนย์เลย นี่คือสภาพโดยรวมเดิมๆนะครับผมประตูสองฝั่งจึ๊บนี่ นี่สภาพโดยรวมคันนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่าขอปิดทีวี เออกล้องไม่โฟกัส นี่และดูตามจุดได้เลยนะครับผม นี่เดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูสักนิดนึงนะครับผม ก่อนไปคันดำ นี่นะครับผมเครื่องยนต์ใหม่ๆนะครับ ดูได้เลยนะครับผม พุท นี่แผ่นเพจก็มีนะครับผม ตามรอยจุดเม็ดอาร์ต จุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะครับผมน็อตทุกตัวไม่ขยับนะครับผม แผ่นกันความร้อน อ่า ตามอายุการใช้งานนะครับผม แต่เครื่องยนต์นิ่งเงียบมากนะครับผมคลิปนี้อาจจะไม่ได้ลองเครื่องยนต์ให้ดูนะครับผม เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ชึบ มา คันดำกันบ้างนะครับผม อืม เหมือนกัน แต่สตาร์ท อืม ไม่ประมาณพอๆกันนะครับผมไม่ นี่ครับผม น้ำมันเบรกใหม่ๆเลยนะครับผมนี่ หม้อน้ำ น้ำยาหล่อเย็นนะครับผม จุดตามจุดตามหมุดเลยนะครับผม คันนี้ปีสิบแปดนะครับผมเป็นปีสิบแปดนะครับ ออปชั่นเหมือนกับคันนู้นเลยนะครับผมออปชั่นเหมือนกันเลยแต่แค่คนละสีกับคนละปีนะครับผม อืม เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับผม คันนี้เหมือนกันนะครับผมประตูไฟฟ้า คลิกเดียวนะครับผม นี่คันนี้จะมีแต่งเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมเป็นคอนโซลกลางนะครับผมนี่เปิดไฟดูนะ นี่สวยๆเลยนะครับผม เป็นลายปลาคราฟนะครับผมสวยๆสีทองนะครับผมแสงสีทองเลยนะครับ นี่มีภวัต ออโต้ไว้ให้ด้วยนะครับผม ภายในนะครับผม ภายในจะคล้ายๆกันนะครับผมไม่แตกต่างกันมาก ต่างกันแค่ปีกับสีเท่านั้นนะครับผมเปิดไฟหน่อย มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังนะครับผมจะเห็นประมาณนี้นะครับ เราไปดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม อย่างที่บอกว่าคลิปนี้มันจะยาวมากนะครับผมเพราะถ่ายทีเดียวสองคันแต่ผมพยายามจะทำให้มันสั้นที่สุดนะครับผมให้คุณลูกค้าดูเข้าใจง่ายๆ ให้ครบถ้วนให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่นะครับผมสภาพเครื่องยนต์ใหม่ๆสีดำสวยๆเลยนะครับผม ฟังเสียงเครื่องได้เลยนะครับผมเสียงเครื่องไม่ดังนะฮะ รอยแต้มสีน็อตไม่มีขยับนะครับผมดูได้เลยนะครับผม อยู่ครบเลยนะครับ แผ่นเพจก็มีนะครับผม อ่ะ อ่า แล้วก็ นี่นะครับผมราคาสองคันนี้จะต่างกันอยู่ที่ปีนะครับผม แล้วก็สี ราคาจะต่างกันอยู่ประมาณสามหมื่นถึงสี่หมื่นนะครับผมมือสองตอนนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผม มาดูตัวจริงได้ที่เต็นท์นะครับผมจอดอยู่ด้านหน้าสุดเลยนะครับผมสองคันนี้ นี่ สีดำกับสีขาวนะครับผมไฟลูกแก้วนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ